การดำเนินงานกิจกรรมและงานสำคัญของจังหวัดพะเยา เดือนเมษายน 2554 พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดพะเยา ดังต่อไปนี้ วันที่ 21 มีนาคม เวลา 10 นาฬิกา 54 นาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จไปบันทึกเทปแถบวิดีทัศน์ชุดพิเศษ อิ่มบุญ อิ่มใจ สายใยครอบครัว ในรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์พร้อมด้วยท่านผู้หญิงพันสวลีกิติยากร และหม่อมหลวงสราลีกิติยากรทั้งนี้เพื่อร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงพระพุทธศาสนา และศิลปวัฒนธรรมในช่วงเทศกาลปิดภาคการศึกษา ซึ่งได้แพร่ภาพออกอากาศในรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ทางสถานีโทรทัศน์ทีวีสีช่อง 3 โดยวันแรกได้เสด็จไปที่วัดที่อำเภอเชียงคำสำหรับวัดแรกที่เสด็จคือวัดพระนั่งดิน วัดที่ 2 วัดแสนเมืองมาตำบลหยวน และวัดที่ 3 วัดนันตาราม วัดสุดท้ายของวันแรกคือวัดหยวน ในโอกาสนี้ทรงเยี่ยมราษฎรชาวไทยลื้อที่ไปเฝ้ารับเสด็จ พร้อมกับทอดพระเนตรการจำลองตลาดนัด กาดมั่วครัวหอม ซึ่งจัดแสดงอาหารคาวหวานและเครื่องแต่งกาย ตลอดจนการแสดงต่างๆของชาวไทยลื้อ วันที่ 22 มีนาคม เวลา 11 นาฬิกา 15 นาที พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาตุเสด็จพร้อมด้วยท่านผู้หญิงพันสวลีกิติยากร และหม่อมหลวงสราลีกิติยากร ไปยังศูนย์วัฒนธรรมชาวเขาอำเภอปง ในการนี้ได้ทอดพระเนตรการแสดงชนเผ่าของชาวไทยภูเขาเผ่าเยาและเผ่าม้ง ในชุดรำถาด ชุดทำมาหากิน และการจำลองวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ตลอดจนสิ่งของเครื่องใช้ เครื่องมือทางด้านการเกษตร รวมถึงหนังสือเดินทางข้ามภูเขา และผลผลิตจากโครงการหลวงปังค่า โดยมูลนิธิโครงการหลวงเข้าไปพัฒนาอาชีพการเกษตรให้กับราษฎรชาวไทยภูเขาเผ่าเย้า และเผ่าม้ง ตลอดจนงานศิลปหัตถกรรม เช่น การทำเครื่องเงิน ตัดเย็บเสื้อผ้า กระเป๋าปักลวดลายดั้งเดิมของชนเผ่า จากนั้นได้เสด็จไปยังวัดศรีโคมคำอำเภอเมืองพะเยา และเสด็จต่อไปยังท่าเทียบเรือบริเวณกว้านพะเยา ประทับเรือที่นั่งไปยังวัดติโลกอาราม ซึ่งระหว่างทางได้ทอดพระเนตรทัศนียภาพโดยรอบของกว้านพะเยาด้วย และเมื่อเสด็จถึงทรงวางพวงมาลัย และจุดธูปเทียนบูชาหลวงพ่อศิลา จากนั้นทรงปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืด และทรงปล่อยโคมลอย ภาคค่ำที่ศาลารวมมิตร 27 จังหวัดทหารบก ทรงประทานของที่ระลึกให้กับผู้ให้การสนับสนุนการจัดงานจำนวน 150 ราย จากนั้นได้ทอดพระเนตรชุดการแสดงฟ้อนรำของเด็กนักเรียนและเยาวชนจังหวัดพะเยา วันที่ 23 มีนาคม ที่เรือนจำจังหวัดพะเยา ได้มีพิธีปิดโครงการคนดีของพ่อ 99 วัน 9 ไม่ 9 ต้อง และพิธีเปิดโครงการ To be Number One โดยมีนายพีรพัฒน์บุญเจริญผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธาน พร้อมกับมอบโล่ หนังสือรับรองความประพฤติวุฒิบัตรของกรมราชทัณฑ์ให้กับผู้ต้องขัง ที่เรือนจำจังหวัดพะเยาที่เข้าร่วมโครงการ วันที่ 29 มีนาคม ที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์ สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดพะเยา จัดประชุมสัมมนาผู้บริหารท้องถิ่น เพื่อขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลกระทรวงมหาดไทย โดยมีนายบุญสืบ แช่มช้อย หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเป็นประธาน พร้อมกล่าวเปิดการประชุมสัมมนา และปาฐกถาพิเศษเรื่อง การขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาลกระทรวงมหาดไทยสู่การพัฒนาท้องถิ่น และนายวิเศษศักดิ์อินทราปกรณ์ประกันสังคมจังหวัดพะเยาบรรยายเรื่อง การขยายความคุ้มครองประกันสังคมสู่แรงงานนอกระบบ วันที่ 30 มีนาคม ที่โรงแรมอมรีแอร์พอร์ตกรุงเทพมหานคร สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพะเยา ได้ส่งตัวแทนนักจัดรายการวิทยุเข้าร่วมโครงการสัมมนาประเมินการจัดสัมมนานักจัดรายการวิทยุ เรื่องสื่อสารอย่างไรเพื่อดูแลจิตใจคนในชุมชน โดยมีนายแพทย์อิทธิพลสูงแข็ง รองอธิบดีกรมสุขภาพจิตเป็นประธานเปิดการประชุมเพื่อสื่อสารการลดภาวะทางอารมณ์ของประชาชนที่ต้องต่อสู้กับภาวะวิกฤตในโลกโลกาภิวัตน์ทั้งภัยพิบัติทางธรรมชาติ สภาวะทางการเมือง การต่อสู้กับภาวะเศรษฐกิจ รวมถึงโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ผ่านนักจัดรายการวิทยุและเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของแต่ละหน่วยงาน วันที่ 31 มีนาคม ที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยาได้จัดพิธีเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า และวันข้าราชการพลเรือน เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความกตัญญูกตเวที โดยมีนายพงศักดิ์วังเสมอ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนเข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก และในวันเดียวกันนี้ได้มีการจัดงานวันข้าราชการพลเรือนปี 2554 เพื่อส่งเสริมให้ข้าราชการได้มีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติราชการด้วยความซื่อสัตย์สุจริตสำนึกในหน้าที่และตระหนักถึงเกียรติของข้าราชการ โดยได้มีพิธีอัญเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานเนื่องในวันข้าราชการพลเรือน ตลอดจนการอ่านวรธรรมคติสมเด็จพระสังฆราช การอ่านสารจากนายกรัฐมนตรีเนื่องในวันข้าราชการพลเรือน และพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับข้าราชการและลูกจ้างประจำผู้ที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่นปี 2553 ด้วย วันที่ 1 เมษายน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยาได้จัดพิธีบรรพชาสามเณรพันรูปเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 7 รอบวันที่ 5 ธันวาคม 2554 ณ วัดศรีคมคำ โดยมีนายพงศักดิ์วังเสมอ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธี และร่วมถวายผ้าไตรในการบรรพชาสามเณร วันที่ 2 เมษายน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมกันจัดงานสืบสานวัฒนธรรมพะเยา เนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทย ที่สนามหน้าศาลาหมื่นปี ริมกว้านพะเยา โดยมีนายกาดพลเอิบสุขสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน พร้อมกับนำข้าราชการและประชาชน ถวายพานพุ่มดอกไม้สดเครื่องสักการะ ต่อหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในฐานะที่ทรงพระกรุณาอุปถัมภ์และส่งเสริมการดำเนินงานที่เกี่ยวเนื่องด้วยศิลปะวัฒนธรรม พร้อมกันนี้ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้เป็นประธานมอบโล่ให้กับผู้ที่มีผลงานดีเด่น ด้านวัฒนธรรม และมอบเกียรติบัตรให้กับหน่วยงาน และบุคคลที่แต่งกายด้วยผ้าไทย วันที่ 2 เมษายน สำนักงานที่ดินจังหวัดพะเยาพร้อมคณะเจ้าหน้าที่จัดหน่วยเคลื่อนที่ให้บริการประชาชน ตามโครงการชาวดินพะเยาเข้าถึงประชาชน ณ วัดดอนมูลหมู่ที่ 5 ตำบลจุน อำเภอจุน จังหวัดพะเยา โดยจัดกิจกรรมให้บริการ นัดจดทะเบียน นัดรังวัดล่วงหน้า ให้คำปรึกษาแนะนำประชาชน เกี่ยวกับงานในหน้าที่ของสำนักงานที่ดิน จัดกิจกรรมเสริมสร้างภาพลักษณ์องค์กร สร้างรอยยิ้มแบ่งปันความสุขสู่สังคม มอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนบ้านดอนมูล โดยได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์กีฬาส่วนหนึ่ง จากการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดพะเยา วันที่ 3 เมษายน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพะเยา ได้เชิญสื่อมวลชนในจังหวัดพะเยาเข้าร่วมสัมมนาเครือข่ายสื่อมวลชน และศึกษาดูงานด้านการป้องกันควบคุมโรค โดยสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 10 จังหวัดเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพจัดสัมมนา ที่บ้านกลางอ่าวรีสอร์ท จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ระหว่างวันที่ 3 ถึง 7 เมษายน เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายได้รับทราบนโยบาย แนวทางการดำเนินงานเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรค และภัยสุขภาพ ตลอดจนประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ข้อเท็จจริงไปยังประชาชน ให้รู้จักการป้องกันโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ วันที่ 4 เมษายน สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพะเยา ได้จัดให้มีพิธีปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลเยาวชนประชาชน ปี 2554 หรือ PM Cup ซึ่งการแข่งขันในรอบคัดเลือกได้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 4 มีนาคมถึง 4 เมษายน ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระศรีนครินทร์พะเยา โดยนายนราธิป พรหมพฤกษ์ นายอำเภอภูกามยาว ได้เป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขัน พร้อมกับมอบรางวัล สรุปผลการแข่งขัน ดังนี้ รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีชนะเลิศได้แก่ ทีมเทศบาลตำบลแม่ใจ รุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีชนะเลิศได้แก่ ทีมโรงเรียนชุมชนบ้านแม่สุข รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีชนะเลิศได้แก่ ทีมโรงเรียนเชียงคำวิทยาคม รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีชนะเลิศได้แก่ ทีมองค์การบริหารส่วนจังหวัดพะเยา รุ่นประชาชนชายชนะเลิศได้แก่ ทีมสถาบันเทคโนโลยีแห่งอโยธยา รุ่นประชาชนหญิงชนะเลิศได้แก่ ทีมโรงเรียนปงรัชดาภิเษก วันที่ 4-5 เมษายน สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพะเยา ได้สำรวจข้อมูลเส้นทางและสภาพการค้า การลงทุนกับประเทศเพื่อนบ้าน ณ จุดผ่อนปรนบ้านฮวก เมืองคอบ แขวงชัยบุรี สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งเส้นทางคมนาคมและการขนส่งยังเป็นถนนลูกรัง ขรุขระ ใช้เวลาในการเดินทางนาน สำหรับท่าเรือมีขนาดเล็กติดกับแม่น้ำโขง มีเรือสินค้า เรือโดยสารขนาดเล็กให้บริการ แต่ไม่มาก การจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคมีหลากหลาย ส่วนใหญ่ซื้อจากไทย ส่วนราคาขายปลีกค่อนข้างสูง เนื่องจากต้นทุนค่าขนส่ง การค้าชายแดน ณ จุดผ่อนปรนบ้านฮวกภูซางปัจจุบันนั้น มีมูลค่าการค้ารวมปีละประมาณ 29 ล้านบาท วันที่ 6 เมษายน เวลา 9 นาฬิกาจังหวัดพะเยาได้ประกอบพิธีวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ ณ ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยา โดยมีนายพงศักดิ์วังเสมอ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน พร้อมด้วยข้าราชการพลเรือน ทหารตำรวจ ผู้แทนภาคเอกชน สมาคมมูลนิธิชมรมต่างๆ เข้าร่วมงานเป็นจำนวนมาก เพื่อร่วมกันน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมบรมราชวงศ์จักรี วันที่ 7 เมษายน ตำรวจภูธรจังหวัดพะเยาเข้าทำการตรวจยึดต้นกัญชาขนาดสูงเกือบ 2 เมตร ภายในบ้านโป่งขามหมู่ที่ 10 ตำบลบ้านต๊ำ อำเภอเมืองพะเยา ที่ชาวบ้านได้มีการลักลอบปลูกไว้ที่บริเวณภายในบ้านพัก จับกุมชาวบ้านได้ 5 คนพร้อมกับยึดต้นกัญชาได้ 20 ต้น โดยผู้ต้องหารับสารภาพว่าปลูกต้นกัญชาไว้เพื่อเป็นเครื่องปรุงอาหาร ไม่ได้ปลูกไว้เพื่อเสพหรือจำหน่าย เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมด และยึดของกลางต้นกัญชา ส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรพะเยา พร้อมกับแจ้งข้อหามียาเสพติดให้โทษ ประเภทกัญชาไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต วันที่ 11 เมษายน ที่ศาลาหมื่นปี ริมกว้านพะเยา สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพะเยา ได้จัดพิธีเปิดศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ ปี 2554 พร้อมรณรงค์ส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัย 100% และปล่อยแถวตำรวจกวาดล้างอาชญากรรมช่วงก่อนเทศกาลสงกรานต์ โดยมีนายพงศักดิ์วังเสมอ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีเปิด วันที่ 11 เมษายน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพะเยา ห่วงใยการบริโภคอาหารช่วงเทศกาลสงกรานต์และรณรงค์งดละเลิกอาหารสุกๆดิบๆ อาจส่งผลให้เป็นโรคหูดับ เพื่อต้องการให้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ข้อเท็จจริง พิษภัยการบริโภคที่ไม่ถูกสุขลักษณะให้ประชาชนทราบ เนื่องจากเข้าสู่ฤดูร้อน ประกอบกับช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งอาจมีการฉลองพบปะสังสรรค์ พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ประชาชน ชาวพะเยาและนักท่องเที่ยว เลือกร้านอาหารที่สะอาดปลอดภัย วันที่ 13 เมษายน จังหวัดพะเยาได้จัดงานป๋าเวณีปีใหม่เมือง 2554 ที่กวานพะเยา ระหว่างวันที่ 13-15 เมษายน ณ ลานอเนกประสงค์สวนสุขภาพ หลังเทศบาลเมืองพะเยา และถนนริมกวาน โดยบูรณาการของทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมกันจัดงานในภาพรวมของจังหวัด โดยการดำเนินงานจะมีรูปแบบในแนวทางในการจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี วันที่ 18 เมษายน ที่ห้องประชุมชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดพะเยา นายพงศักดิ์วังเสมอ ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยคณะทำงานศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2554 ได้จัดประชุมเพื่อสรุปการเกิดอุบัติเหตุทางถนน ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ช่วง 7 วันอันตราย ระหว่างวันที่ 11-17 เมษายน พร้อมทั้งทำพิธีปิดศูนย์ วันที่ 19 เมษายน ที่โรงแรมพะเยาเกตเวย์ สำนักงานพัฒนาสังคมจังหวัดพะเยา จัดประชุมคณะกรรมการรับรองมาตรฐานแผนชุมชน และคณะทำงานประเมินมาตรฐานแผนชุมชนปี 2554 โดยมีนายกาดพลเอิบสุขสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน วันที่ 20 เมษายน จังหวัดพะเยาจัดพิธีสรงน้ำพระเจ้าตนหลวง พ่อขุนงำเมือง การสะเกล้าดำหัวพระเถระชั้นผู้ใหญ่ และการรดน้ำดำหัวผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา โดยภาคเช้า เริ่มตั้งแต่เวลา 8:30 นาทีได้มีพิธีสรงน้ำพระเจ้าตนหลวงที่วัดศรีโคมคำ จากนั้นได้ร่วมกันสรงน้ำพ่อขุนงำเมืองที่อนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง หลังจากนั้นได้ไปสระเกล้าดำหัวและถวายเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดพะเยา ส่วนภาคบ่ายที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้มีพิธีรดน้ำดำหัวผู้ว่าราชการจังหวัดและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา โดยมีหัวหน้าส่วนราชการซึ่งนำโดยนายกาดพลเอิบสุขสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา นายนิมิตวันชัยธนวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานภาคเอกชนและประชาชนร่วมงานขอพรปีใหม่จากผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ทั้งนี้ส่วนราชการและหน่วยงานใดต้องการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงาน ให้จัดทำสรุปผลการดำเนินงานโดยย่อ พร้อมภาพถ่ายประกอบส่งกลุ่มงานข้อมูลสำนักงานจังหวัดพะเยา ภายในวันที่ 20 ของทุกเดือน และติดตามชมวิดีทัศน์สรุปผลงานย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์สำนักงานจังหวัดพะเยาที่ www.phayao.go.th ในหัวข้อวิดีทัศน์สรุปผลงานและกิจกรรมสำคัญ